พี่น้องครับ ไม่ใช่หนึ่งแตกยี่สิบอันนี้
อันนี้แน่นแน่นจัดเลย
อ่านู่นนู่นนู่น
แน่นจริง
ได้ ได้ได้สามสิบไหมเนี่ยพี่
โอ้ยเอาสี่สิบดีกว่า
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหมันมันงามอะไรขนาดนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ดูยังกระดอกเห็บเลยนั่นข้าวเม็ดเดียวนั่นน่ะ น่ะเนี่ยครับเดี๋ยวสาดให้ดูช้าๆ โอ้โหไม่มีที่ติ
อันนี้อันอันเนี้ยที่ ที่ไอ้ไอ้นี่กินใบอะหนอนอ่ะไม่ใช่ข้าวนะนี่นี่ดงกระเทียมนะอันเนี้ยเอาเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าข้าวที่มันกินเนี่ยเนี่ยนี่ไม่ใช่ข้าวนะนี่
อ่า อ๋ออันนี้หญ้า
คือหญ้านะแต่ข้าวไม่กินนะเนี่ย
นี่ครับอันนี้หญ้าอ่า
อ่ะเนี่ยแต่ข้าวไม่กินอันนี้เนี่ยกินอันนี้อ่ะ
กินหญ้า
อ่ะเนี่ยใบข้าวกินที่ไหนรอบๆนั่นเลยข้าวไม่กิน
อ่า
อ่ะเนี่ยกินอันนี้นี่นี่กินหญ้าหนอนกินหญ้า
เหลือ <laughs>
เออปกติมันกินอะไรหญ้ามันกินข้าวเนี่ยมันไม่กินหรอกหญ้าเนี่ยเนี่ยมันกินนะเนี่ยดูเอาเนี่ย
อ่า เหลือเหลือเหลือเชื่อไหม
ใช่เนี่ยมากินอันนี้ไม่กินกินหญ้าอ่า
<laughs> หูแล้วดูแต่ละกอ
นั่นน่ะดูละเนื้อไปยันนู่นน่ะ
โอ้ยต้อง ครับต้องขอบคุณเจ้าของนานะขอบคุณพี่โอที่แบบเปิดใจใช้ทั้งหมดเลย
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ
นี่ลงเหมือนเดิม
เนี่ยนะ
ใช่ผมจะหมุนแม่งอยู่สองตัวเนี่ยมองดูนะ
เนี่ย โหดูได้ยิ่งดูทางนี้มันนะ
ใช่
คือมันไม่มีที่ตินะพี่โอ
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดยังไง
เม็ดใสรวงเต็มรีบไม่มีถ้ารีบมีมันจะ ถ้ารีบมียังไงก็ไม่ได้ยี่สิบเกียร์นะเอามาไปก่อยอ่ะ เหมือนเอาแกะไปชั่งอ่ะ
ถูก
เออพูดเดาๆ
เนี่ยคือมันไม่มีที่ติครับพี่น้องครับดูเอา สุดลูกหูลูกตาเลย อือหือ
อันนี้อยากจะอยากนี่อยากจะหาเช่าอีกสักร้อยไร่
เชื่อจะเอาไปยงมาหวานใช่ไหม
จริงบอล
<laughs> ติดใจติดใจ
เนี่ยแกให้ได้ผมให้ตะก๋อยหานายผมอยู่ ถ้าผมได้ถ้าได้นะเดี๋ยวผมเอามาไหวไปดู
ติดใจ ติดใจ
เนี่ยไอ้นี่มาไม่เห็นมันเป็นรูไอ้แมงเต่าทองอะไร
ทำอะไรไม่ได้ใบมันแข็ง
ไม่มีเนี่ยก็ไม่มีโรคเลิกไม่มีหนูเหนือไม่เนี่ยรู้ว่าอยู่ไง ไม่กัดจริง ไม่ใช่ว่าเรามาคุยเขาจ้างเรามาเป็นหน้าม้าไม่ใช่
นี่นี่เนี่ยเนี่ยคือทำจริงๆเนี่ย
ไม่ใช่จริง ใช่นี่ทำจริงลองจริงแล้วทำเองด้วยดูเองไม่ได้จ้างเขา
ใช่แล้วในตรงนี้ใช่ไหมพี่โอที่ว่าอีกเป็นร้อยไร่ที่ว่าเขาจะให้พี่โอทำ
เนี่ย ใช่เนี่ยที่แรกเขาจะปลูกต้นไม้ไงแล้วเขามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกเขาจะไม่ปลูกแล้ว
เนี่ยนะตรงเนี้ยนะ อ่า
ทีนี้ใจผมอะผมก็ไม่อยากทำแล้วไงเพราะว่าเขาตักไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เราต้องมาลงข้าวแมคโครอีก
ใช่
เขาบอกเดี๋ยวคุยกันเขาว่างั้น
อ้าว
แต่ก็ไม่รู้ถ้าเอาเราก็ว่าจะเอาเอาก็เอา
<laughs> พอเจอ
คือมันเสียอย่างหนึ่งคลองเนี่ยน้ำมันแห้งน้ำไม่ค่อยดีเราเลยไม่ค่อยอยากได้อะทีแรก
อ่า แต่ แต่คือตอนนี้เจอปุ๋ยที่ดีแล้ว
ใช่เราว่าจะทำเนี่ยหมดเนี่ย
โอ้ย
เขาปลูกไปแล้วมันตายนะมันตายไปครึ่งอย่างเงี้ยเนาะเขาเลยจะไม่เอาแล้วอันนี้เลยไม่ปลูกแล้วเนี่ย
คิดคิดการไกล <laughs>
เดี๋ยวว่าจะเอาอยู่รื้อรื้อออกมาเลยนะเนี่ย
นี่ครับ ใช่อนาคตวันข้างหน้า
รื้อไปผืนเดียวเลย
อนาคตวันข้างหน้าของพี่โอนี่ก็คือ เศรษฐีย่อยๆของลาดกระบังแหละเพราะว่าถ้าทำแล้วได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ย
ใช่มัน
ปีนึงเราเหลือเยอะ
โอ้โหทุนอาตีซะห้าหมื่นเนี่ย ห้าหมื่นนะอันนี้เกี่ยวมาก็จะได้เงินใกล้แสนอยู่แล้ว แล้วอันนี้อีกอ่ะ โอ้โห
<laughs>
ยังไงมันก็อยู่ในมืออยู่แล้วได้อยู่แล้วสบาย
เหลือเป็นแสนนะ
ใช่ ถ้าเดี๋ยวไปเกี่ยวโน้ตอีก อันโน้นก็ได้เดือนกว่าแล้วล่นเข้ามาอีก
ใช่
เอาหวานอันนี้เสร็จไปเกี่ยวอันโน้นเกี่ยวอันโน้นหวานนี้อยู่อย่างเงี้ย ผมเนี่ยจะหาอีกไงให้ลุงก๋อยหาอยู่ เขาบอกมีของใครไม่รู้ตรงนู้นแปดร้อยไร่เจ้าของยังไม่มา อยู่นอกหรือไปแบ่งกันตะก๋อยเจ้าเขาเอาเขาด้วย
งั้นสิถึงได้พี่ก้อยเขาแกเคยบอกกับผมว่า
เอา
กำลังคุยกับพี่โออยู่งั้นแสดงว่าเรื่องนี้
ใช่นานู้นอ่ะแปดร้อยไร่ผืนเดียวเลยติดคลองด้วยแล้วน้ำไม่มีแห้งเลยตรงนู้นอ่ะตะก๋อยบอกผมอ่ะ
เออ